ไม่ได้ใส่เครื่อง สวัสดีค่ะทุกคนเจอเจอกันอีกแล้วกับกะเอโดนเตียว วันนี้จะพาเพื่อนๆมากิน ตำเห็ดขมนะคะ ตำหรือยำนี่แหละทุกคน เพื่อนๆเคยกินไหมคะเห็ดขมค่ะ อืม ลงมือเองค่ะทุกคน ให้เพื่อนๆดู ตับย่างค่ะทุกคน อืม ขาใหญ่ๆโตๆเลยค่ะ อืม เห็ดขมนะคะแถวบ้านเขาเรียกเห็ดยูคาค่ะ มันจะเกิดอยู่ ในป่ายูคานะคะทุกคนมีรสชาติขมๆค่ะ อืม มันลื่นค่ะทุกคน มาค่ะเพื่อนๆ ใช้ช้อนบ้าง คำนี้ให้เพื่อนๆนะคะ อวบๆค่ะทุกคน อืม ไส้ย่างค่ะ ทั้งมือทั้งช้อน ตอนกินนะคะทุกคน มันไม่ค่อยขมเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่เวลาเราดื่มน้ำตามนะคะ มันจะขมตามหลังค่ะ เป็นเห็ดที่หากินยากอยู่นะคะทุกคน เอดวงดีวาสนาดีค่ะ หากินง่ายหน่อย หลวงน้านะคะ แก บวชอยู่ที่วัดเขาคนานู่นอยู่บนเขานู่น แล้วแกมีเวลาว่างแกก็ไปหาเห็ด แกหาได้เยอะค่ะ แบ่งให้ญาติโยมไปทำกินเนาะ แล้วแกก็โทรหาแม่ให้แม่ไปเอามาทำกิน เยอะค่ะทุกคน ป่าอุดมสมบูรณ์ค่ะ ไม่ค่อยมีดอกแก่นะคะทุกคน คนไปเก็บเยอะค่ะ ส่วนใหญ่มีแต่ดอกตุมๆ อืม เอาช้อนดีกว่าค่ะทุกคน เห็ดมันลื่น ร้อนค่ะทุกคน นานๆทีนะคะจะได้กินเห็ดอันนี้ ปีที่แล้วได้กินครั้งเดียวค่ะ ปีนี้ก็เพิ่งได้กินครั้งแรก ลื่นค่ะทุกคน ตามความจริงมันเอก็จะตำมันเลยค่ะทุกคน แต่ว่า เอกลัวเพื่อนๆมองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดเนาะ เอก็เลยตำพริกหยาบๆก่อน แล้วเอก็เอามาคลุกกันในกะละมัง ให้เพื่อนๆเห็นกันเนาะว่าทำยังไงเผื่อบางคน ได้เห็นแล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไงเอา มาใส่อะไรถึงมันจะน่ากินถึง มันไม่ค่อยขมนะคะ เห็ดนี่มันเข้ากับปลาร้าค่ะ ถ้าเราได้ใส่น้ำปลาร้าแล้วมันจะแบบมันไม่ค่อยขมมันอร่อยค่ะทุกคน บางคนก็ทำน้ำพริกผงบีบมะนาวใส่น้ำปลาใส่ปลาร้าหน่อยๆอุ้ยแค่นั้นก็อร่อยแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน มีเห็ดแล้วหรือว่าไปหาเห็ดแบบนี้มาได้นะคะทุกคน ลองทำสูตรนี้ดูค่ะอร่อยค่ะ เอ๋อยู่ขายของหน้าร้านนะคะนะคะเพื่อนๆ รถมันก็จะวิ่งผ่านไปผ่านมาก็จะได้ยินเสียงรถนะคะ <laughs> ขออภัยนะคะหากได้ยินเสียงรถ ขออภัยนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้ไปขายของมาค่ะ มีลูกค้ามา เอาต่อนะคะทุกคน วันนี้กินน้ำเปล่านะคะทุกคน บางทีเราเป็นแม่ค้าเนาะกินลุกกินลุกมันก็รู้สึกเหมือน เหมือนมันขาดตอนเนาะ <laughs> มานั่งกินอีกรอบมันก็ยังไงก็ไม่รู้ ให้เพื่อนดูเห็ด เผื่อบางคนไม่รู้จักเนาะ ให้ดูกับช้อนไม่ค่อยเห็นเนาะ เผื่อบางคนไม่รู้จักไม่เคยเห็น เด้งๆ เห็ดจะหมดแล้วค่ะ อืม วันนี้ตำไม่ค่อยมีน้ำเลยทุกคน อืม ลูกค้ามาอีกแล้วค่ะ เอ๋ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ เพราะเห็ดก็หมดละ สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกกำลังใจทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย